อ๋อโธ่ มันหมากไฮ เอาหมากไฮอีหลีติ บ้านเฮา บ้านเฮาเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดกินฮะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ป๊าดโธ่ นี่แม่ข่อย อุ้ย หมากไฮ ขอถ่ายรูปหน่อยเด้อจ้า หมากไฮ บ่ได้มาลบหลู่ดอก มาหาเบิ่งชมกินลมชมวิว ป๊าดโธ่ โธ่ โธ่ คือจั่งต้นนี้ยังก็อัน บอกผู้เฒ่าสู้ คือจั่งอยู่เฮือนยายอันนั้นน่ะแหม คือบอกอันองุ่นต้นนั่นแหม คล้ายๆ องุ่นต้นนั่นแหมเนี่ย ป๊าดโธ่ พ่ออีแม่ข่อย เจ้าสมบ่อยากบ่ยาย หืม เจ้าบ่อยากบ่
ใช่วะค่ะ
มันหลายโพดเนาะ มันหาเพิ่นให้ตัวเด็ดขอถ่ายเด้อจ้า
เดี๋ยวยายมาถ่ายนี่นะ มัน
มันยาวแล้ว มันแผ่นยาวแล้ว
เส้นนี่นะ เส้น เส้น
มันเราก็ถ่ายคลิปมันยาวแล้ว โอ้ย อย่าถ่ายขนาดเพิ่นต่อขายเจ้าลูกเพิ่นก็พอแล้ว โอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โห